สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่อง YouTube จักรพงษ์ ดั้มซิ่งครับโอ้ วันนี้พามาดูอู่รถอู่ต่อรถนะครับ โอ้สวยจัดคันนี้ คันนี้ต่อไม้นะครับนี่ ให้มาถาม ร้อยสิบห้าโอ้สวยดีครับคันนี้ ต่อเพิ่งเสร็จครับทำสีเพิ่งเสร็จ ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะต่อดำนะครับ แลบลายนะครับคันนี้ อยู่ อยู่ที่บ้านส้มปล่อยนะครับ ท่านใดที่มองหาที่จะต่อรถนะครับ ทางเลือกนะครับ ต่อรถสวยครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นร้อยสิบห้านะ อู่ก็จะอยู่ อยู่ บ้านส้มปล่อยนะ เอาดู อันนี้เพิ่งทำลายเสร็จ <laughs> อันนี้ซื้ออูยังนะครับ สั่ง
ฮะ
อูอูซื้อยังนะ
อ๋อ โอ้สอบึงไกล
สอบึงใจนะครับโอ้ อันใดที่นะครับที่อยากต่อดำนะ
ทำลายพ่อเลย
<laughs> ทำลายพร้อมนะโอ้ ว่าสวยครับคันนี้ เพิ่งต่อเสร็จ โอ้ ดูสีครับ สีใหม่ โอ้ นี่เป็นคันซีนะครับนี่ เป็นคันซี เป็นตรงทางรอน่าจะ เอามาไว้ต่อใหม่นะครับ โอ้โหเป็นไรนะครับ อบจบในที่เดียวครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์เบอร์โทรไว้ใน ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับต่อดัม จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะ อู่สอบึงไกลนะครับ อู่จะตั้งอยู่ที่บ้านส้มป่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูลายหลังนะ โอ้สวยนะ ลายใหม่ นี่ อ่าดูลายนะครับ จบจบนาทีเดียวครับ ต่อดำ ทำสี มีหัวลากกันสีมานะอูก็จะ ต่อได้นะ แล้วแต่สั่งนะสุดยอด ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ